ขับเคลื่อนที่ลงตัวไลฟ์สไตล์ในชีวิตเมือง ดีไซน์สวยทั้งภายในและภายนอก ขับสนุกทุกเส้นทาง ประหยัดน้ำมันสุดๆ ด้วยขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี ด้วยรถยนต์รุ่น TOYOTA YARIS ปี 2013 นั่นเองค่ะ ดีไซน์มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ multi-reflector และไฟตัดหมอก 2 คู่หน้า กระจังหน้าแบบรังผึ้งพร้อมป้ายสัญลักษณ์ RS แบบเสริมความสปอร์ตนั่นเองค่ะ และมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว จากศูนย์โตโยต้าแบบเดิมๆ ไม่มีรอยแกะหรือเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น และมาพร้อมกับกระจกมองข้าง แต่งด้วยไฟเลี้ยวด้านข้าง แบบสวยงามทันสมัยเลยทีเดียวค่ะ ภายนอกสวยงามขนาดนี้ ภายในจะสวยงามแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ และนี่เลยค่ะ ภายในพื้นที่กว้างขวางสามารถเหยียดแขนเหยียดขานั่งได้แบบสะดวกสบาย เบาะด้านคนขับสามารถปรับได้ตามใจของคุณลูกค้าเลยค่ะ มาพร้อมพวงมาลัยแบบ power และด้านพวงมาลัยนั้นมีปุ่มกดควบคุมเสียง ให้คุณลูกค้าแบบทันสมัยอีกด้วยนะคะ และรถคันนี้ใช้เชื้อเพลิงเบนซินนั่นเองค่ะ และนี่เลยค่ะ สุดเจ๋งมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับกุญแจแบบรีโมททันสมัยสุดๆเลยนะคะ โดยที่คุณลูกค้านั้นไม่ต้องเสียบเลยนะคะ เพียงพกไว้ใกล้ๆตัวก็สตาร์ทรถติดได้อย่างทันใจเลยทีเดียวค่ะ แล้วเรามาดูคอนโซลกลางของรถคันนี้กันนะคะ จะมีช่องวางใส่แก้วน้ำให้คุณลูกค้าแบบจุใจเลยทีเดียว รวมไปถึงด้านประตูนั้นก็จะมีช่องวางใส่ของให้คุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ส่วนตัวรถกระจกรอบคันของรถคันนี้ใช้ระบบปุ่มกดไฟฟ้านั่นเองค่ะ ด้านคอนโซลหน้านั้นนะคะ ก็จะมีช่องใส่เอกสารให้คุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญรถคันนี้ขับง่ายถูกใจสาวๆอย่างแน่นอนนะคะ เป็นรถระบบเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถเก๋งคันเล็กกระทัดรัดที่ขับขี่ได้แบบง่ายหาที่จอดได้ง่ายแบบสะดวกสบาย และด้านหลังนั้นนะคะ สามารถเปิดประตูด้านหลังใส่ของวางของให้คุณลูกค้าได้แบบจุใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ ว่าด้านหลังนั้นมีพื้นที่กว้างขวางเพียงใดไปชมกันเลยค่ะ ว้าว พื้นที่ด้านหลังนั้นนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ มีพื้นที่ให้คุณลูกค้านั้นใส่ของวางของแบบจุใจคุณลูกค้าไปเลยค่ะ และรถคันนี้นะคะ เห็นเล็กน่ารักแบบนี้นะคะ เขาให้แรงบิดสูงสุดถึง 141 นิวตันต่อเมตรเลยทีเดียวนะคะ และก็กำลังสูงสุดอยู่ที่ 109 แรงม้านั่นเองค่ะ และสวยทันสมัยแบบนี้แน่นอนค่ะ ราคาค่างวดนั้นนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ เริ่มต้นเพียง 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ อย่าพลาดเลยนะคะ ต้องรีบมาจับจองกันเลยนะคะ หรือว่ามาทดลองขับฟรีที่ร้านเราก่อนก็ได้นะคะ ร้านเรานั้นตั้งอยู่ที่ถนนทหารอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ คุณลูกค้าทางบ้านหรือต่างจังหวัดสามารถสั่งซื้อสั่งจองผ่านช่องทางออนไลน์ก่อนใครได้เลยนะคะ ที่เพจ Facebook รถยนต์มือสองเจริญพานรัตนสินนั่นเองนะคะ และก็ฝากคุณลูกค้าทางบ้านนั้น กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ